เครื่องปั่นไฟดีเซล ROWEL มาพร้อมความทันสมัยทางด้านการออกแบบรูปลักษณ์เสียงเบาและหน้าจอดิจิทัลแสดงชั่วโมงการทำงาน แรงดันไฟมาพร้อมกำลังไฟสูงสุดที่สามารถจ่ายได้ถึง 5.5 kW จ่ายกระแสไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีระบบตรวจจับระดับน้ำมันเครื่องอัจฉริยะ เมื่อน้ำมันเครื่องในถังลดลงกว่าระดับมาตรฐานที่กำหนดไว้ เครื่องปั่นไฟรุ่นนี้ก็จะหยุดทำงานทันทีและจะไม่สามารถติดเครื่องได้ เพราะนี่เป็นระบบ safety ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดกับเครื่องยนต์ค่ะ หากอุปกรณ์ที่ต้องต่อพ่วงกับเครื่องปั่นไฟเป็นเครื่องใช้ที่มีมอเตอร์มาเกี่ยวข้อง เช่น ปั๊มสูบน้ำเครื่องทำความเย็นเครื่องซักผ้าเป็นต้น ขอแนะนำเครื่องปั่นไฟดีเซล ROWEL รุ่นนี้ที่มาพร้อมอัตราการจ่ายไฟสูง เหมาะกับการใช้เป็นเครื่องสำรองไฟในออฟฟิศและครัวเรือน ลักษณะเครื่องยนต์เป็นแบบเปิดมีข้อดีคือสามารถระบายความร้อนได้ไว ไม่เกิดความร้อนสะสมภายในเครื่องยนต์ ส่งผลให้เครื่องทำงานต่อเนื่องได้อย่างดี มาพร้อมฐานล้อ4ล้อช่วยให้คุณเคลื่อนย้ายเครื่องยนต์ได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ตอบโจทย์การใช้ในงานช่างเหล็กเนื่องจากเครื่องปั่นไฟดีเซลไบสันสามารถใช้เป็นตู้เชื่อมในตัวโดยไม่จำเป็นต้องมีตู้เชื่อมสำหรับพ่วงต่อ เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศ แต่เหมาะกับงานเชื่อมแบบฉุกเฉินเท่านั้น รุ่นนี้พร้อมหัวจ่ายไฟ2หัวรูปทรงดูดุดันแต่ในขณะเดียวกันความดังในการเดินเครื่องอยู่ในเกณฑ์ปกติค่อนไปทางเบาสำหรับเครื่องยนต์แบบเปิดเปลือยคือช่วยให้คุณเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและซ่อมบำรุงได้ง่าย มีฐานล้อสี่ด้านในการติดตั้งควรหลีกเลี่ยงการติดตั้งในพื้นที่ลาดเอียงค่ะ ทันทีที่ไฟดับเครื่องปั่นไฟดีเซล TOSAKI ก็จะทำงานอัตโนมัติเพราะเป็นระบบ ATS หรือ Automatic Transfer Switch เครื่องยนต์เป็นแบบ2ลูกสูบการทำงานจึงนิ่งและมีความเสถียร ตอบโจทย์การใช้งานสำรองไฟในโรงงานขนาดเล็ก ที่สำคัญไปกว่านั้นคือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมัน การันตีจากผู้ผลิตว่าใช้น้ำมันเพียงแค่ 1.15 ลิตรต่อชั่วโมง แต่ในขณะเดียวกันก็มีอัตราการจ่ายไฟในปริมาณมาก ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำส่งผลให้เครื่องไม่ร้อนเร็วควบคุมอุณหภูมิเมื่อใช้งานต่อเนื่องได้ดีค่ะ การใช้งานภาคสนามพื้นที่ห่างไกลหรือในบ้านสวนที่กระแสไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ขอแนะนำเครื่องปั่นไฟดีเซล IKEDA ที่มาพร้อมถังตู้น้ำมันเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็กินน้ำมันน้อยเพราะใช้ระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด อีกทั้งยังใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง 9.5 ชั่วโมง มีระบบป้องกันไฟกระชากซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเกิดความชำรุดเสียหาย สำหรับช่องระบายความร้อนของเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้จะยื่นออกมานอกตัวเครื่อง ช่วยกระจายความร้อนได้ดีลดการสะสมความร้อนให้กับเครื่องยนต์ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด